สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Reef ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phitsanulok Reef ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิต ที่อาจจะเป็นทั้งศัตรูและมิตรในโลกใต้น้ำของเรา นั่นก็คืออิปตาเซีย ในประเทศไทยเรานิยมเรียกกันว่าดอกไม้ทะเลอิปตาเซีย ส่วนชื่อภาษาอังกฤษคือ Aiptasia และมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Aiptasia pallida ส่วนในวงการเลี้ยงปลาทะเลนั้นหลายคนเรียกสั้นๆว่าอิฟหรือเซีย สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ถือเป็นหนึ่งในประเด็นที่ถูกถกเถียงกันมากที่สุดในวงการ Reef Tank เพราะความสวยงามของมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ในตู้เลี้ยงของเรา อิปตาเซียเป็นสมาชิกในวง อิปตาเซียดี ซึ่งอยู่ในอันดับแอคทิเนียเรีย หรือที่เรียกกันว่าซีแอนิโมน หรือดอกไม้ทะเลนั่นเอง พวกมันจัดอยู่ในไฟลัมไนเดเรีย ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับปะการังเยลลี่ฟิชและไฮดราในธรรมชาติเราจะพบอิปตาเซียได้มากที่สุดในน่านน้ำเขตร้อนและอบอุ่นทั่วโลก โดยเฉพาะในมหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรแอตแลนติก และทะเลแคริบเบียน พวกมันชอบอาศัยอยู่ตามแนวปะการัง หรือตามโขดหิน และในบริเวณที่กระแสน้ำปานกลาง สิ่งที่น่าสนใจคือ อิปตาเซียสามารถปรับตัวอยู่ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ตั้งแต่น้ำตื้นใกล้ชายฝั่งไปจนถึงความลึกหลายสิบเมตร ซึ่งความสามารถในการปรับตัวนี้เองทำให้พวกมันกลายเป็นปัญหาในตู้เลี้ยง จากการสังเกตในตู้เลี้ยง อิปตาเซียจะมีขนาดตั้งแต่เส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เซนติเมตร ไปจนถึง 5-6 เซนติเมตร ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และสภาพแวดล้อม ลำตัวประกอบด้วยฐานที่แข็งแรงสำหรับยึดติดกับพื้นผิว และส่วนบนที่เป็นปากและหนวด สีสันของอิปตาเซียค่อนข้างหลากหลาย พบได้ตั้งแต่สีเขียวอ่อน เขียวเข้ม น้ำตาล ครีม จนไปถึงสีชมพูอ่อน สีเหล่านี้มาจากสาหร่ายซิมไบโอติกซูแซนเนไลน์ที่อาศัยอยู่ในเนื้อเยื่อของมัน ซึ่งทำหน้าที่ผลิตอาหารผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง หนวดของอิปตาเซียจะมีเซลล์เนมาโตซิส เช่นเดียวกับดอกไม้ทะเลชนิดอื่น ใช้สำหรับจับเหยื่อและป้องกันตัว ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ปลาและปะการังอื่นๆในตู้ได้รับอันตราย สำหรับค่าในการเลี้ยงอิปตาเซีย พวกมันสามารถทนต่อช่วงค่า pH ได้กว้าง ตั้งแต่ 7.8 ถึง 8.4 อุณหภูมิที่เหมาะสมอยู่ระหว่าง 24-28 องศาเซลเซียส และค่าความเค็มประมาณ 25-35 ppt แสงสว่างเป็นปัจจัยสำคัญ เนื่องจากสาหร่ายในเนื้อเยื่อต้องการแสงในการสังเคราะห์แสง อิปตาเซียสามารถอยู่ได้ทั้งในแสงแรงและแสงปานกลาง แต่จะเติบโตได้ดีที่สุดภายใต้แสงที่มีความเข้มประมาณ 100-200 พา การให้อาหารนั้น อิปตาเซียสามารถกินได้ทั้งอาหารที่ได้จากการสังเคราะห์แสงของสาหร่าย และการล่าเหยื่อเล็กๆ เช่นโคพิพอด อาร์ทิเมีย หรือแม้แต่เศษอาหารปลาที่ลอยมา ความสามารถในการหาอาหารได้หลากหลายวิธีนี้ ทำให้พวกมันสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว อิปตาเซียมีศัตรูหลายชนิด โดยที่มีชื่อเสียงที่สุดคือกุ้งเปปเปอร์มินต์ ซึ่งเป็นกุ้งทำความสะอาดที่มีความชำนาญในการกินอิปตาเซีย นอกจากนี้ยังมีแบเกลียนูดิบันส์ ซึ่งเป็นหอยเปลือกอ่อนที่กินเฉพาะอิปตาเซียเป็นอาหาร ปลาผีเสื้อบางชนิดก็สามารถกินอิปตาเซียได้เช่นกัน ที่น่าสนใจคือปลาไฟฟิชถือว่าเป็นนักล่าอิปตาเซียที่มีประสิทธิภาพมาก แต่ต้องระวังเรื่องการเลือกปลาตัวที่เหมาะสม เพราะไม่ใช่ทุกตัวจะกินอิปตาเซีย เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ในช่วงที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การป้องกันหรือว่าการกำจัดอิปตาเซียกับคุณเอ็มนะครับผม สวัสดีคุณเอ็มครับผม
สวัสดีครับผม
ครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องการป้องกันอิปตาเซียกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับคุณเอ็มจากประสบการณ์การที่อิปตาเซียเข้ามาในตู้เราเนี่ย
โอเค
มันเข้ามาได้ยังไงบ้างนะครับคุณเอ็ม
ครับ ก็โดยปกติเนี่ยก็มักจะมาจากพวกหินเป็น ฐานแฝก ที่ไม่ได้คลีนมาก่อน ก็คือไม่ทำความสะอาดเลยไม่ได้ดูไม่ได้เช็ค หรือว่า อาจจะติดมาจากปะการังที่เป็นแบบต้นน้อยๆแบบต้นที่มาจากแบบพวกธรรมชาติเลยครับก็มักจะมีนะ
อืม
ใช่ก็จะเกิดขึ้นได้
อ๋อก็คือ อาจจะติดมาได้เผื่อว่าใครเลี้ยงปะการังหลายสายพันธุ์ใช่ไหมครับก็จะมีโอกาสที่อิปตาเซียเนี่ยเข้ามาได้จากปะการัง
ใช่ครับ
บางตัว
บางตัวที่เอาเข้าใหม่
อืมโอเค
ๆครับ
แล้วก็คำถามที่2นะครับผมทำไมอิปตาเซียเนี่ยถึงเป็นปัญหาในตู้เลี้ยงนะครับ
หลักๆเลยครับผมก็คือตัว ของ อิฟทิเซียเนี่ยมีเรื่องหนึ่งก็คือ ด้วยปลายหนวดอะครับที่เขามีพิษค่อนข้างแรงมาก
อืม
แสดงว่าถ้ามันไปขึ้นอยู่ที่ไหน หรือว่ามันไปขึ้นตรงกลางปะการังเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าปะการังส่วนนั้นเขาก็จะตาย
อืม
แล้วก็ไปแย่งอาหารเขาด้วย
อืม
แล้วก็มันไวต่อการเจริญเติบโต เนาะแล้วก็หลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องพวกนี้แหละ ที่ มักจะเจอกันแล้วก็ ทำให้เกิดปัญหาครับ
อืมก็คือว่าปัญหานี้ค่อนข้างร้ายแรงนะครับ ก็คือมีพิษแรงแย่งอาหารด้วยทำให้ปะการังตายได้เลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่แล้ว
เออ ก็คือเป็นเรียกว่าอันตรายอันตรายมากนะครับตรงนี้
อันตรายมาก
<clears throat> ครับผมคำถามที่3นะครับผมแล้ววิธีการกำจัดมันเลยนะครับ คุณเนี่ยมีวิธีการกำจัดอะไรบ้างไหมครับที่ได้ผลดีที่สุดนะครับ
อืผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าก็คือ เอาเป็นธรรมชาติก่อน
อืม
ถ้าเริ่มจากการเป็นธรรมชาติอะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวกุ้ง อย่างที่ยอดนิยมเลยเนี่ยก็จะเป็นอย่างกุ้งเปปเปอร์มินต์ เนาะก็จะมีทั้งของนอกแล้วก็ของในประเทศเรา
อืม
กุ้งมดแดง กุ้งมดแดงมันก็กินนะ เพราะว่าที่ร้านก็เคยใช้แล้วก็เคยเลี้ยงแล้วมันก็เข้าไปกินเหมือนกัน
ครับ
ต่อมาก็คืออย่างเป็นเช่นปลา ไม่ว่าจะเป็น กระจิบ ผีเสื้อกระจิบอะครับ
อืม
แล้วก็ ผีเสื้อ Long Nose ตระกูลวัวหัวทิ่มหรือบัวใบไม้ เนี่ยก็คือตระกูล Filefish ครับ
ครับ
ที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ Filefish ที่ไม่ใช่ Filefish ตัวส้มๆอะครับ
อืม Filefish นี่คือ
เออที่ไม่ใช่โกบี้อะนะ
ปลากบไหมครับ Filefish?
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เนาะ
มันเป็นตระกูลปลาวัวใช่
อ๋อ ปลาวัว โอเค
และนี่คือแบบหลักการธรรมชาตินะ
อืม
ประมาณนี้ที่ผมใช้แล้วก็ถ้าเราเอาแบบลงมือทำเอง มันก็จะมีทั้งแบบเป็นน้ำยาของแบรนด์หลายๆแบรนด์เนาะไม่ว่าจะเป็น Max Spec Red Sea
ครับ
พวกนี้ แล้วก็มีแบบขั้นตอนการอย่างของผมเองเนี่ยเวลาเรา cleaning เองก็จะใช้ตัว ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ครับ ในการ clean ปะการัง
อืม
ด้วย
ครับ
แล้วก็ต้องดูว่ามันแบบ แต่พวกเนี้ยใช้แล้วต้องคนใช้เป็นด้วยนะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวทุกคนจะเอาไปใช้
อืม
ถ้าคนแบบไม่เคยใช้ก็จะมีปัญหา ผมก็แนะนำว่าต้องเป็นคนที่เคยหรือมีประสบการณ์ระดับหนึ่ง อย่างสูตรก็จะเป็นอย่าง ฉีดด้วย น้ำส้มสายชู บางคนก็จะเป็นฉีดด้วย น้ำต้มสุก น้ำร้อนเออน้ำร้อน
อืม น้ำร้อนธรรมดาเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ แต่พวกเนี้ยมันก็ต้องใช้ต้องมีประสบการณ์ในการใช้ ระดับหนึ่งถ้าไม่งั้นก็มีปัญหาแน่นอน
อ๋อ ก็คือถ้าเราทำไม่ถูกหลัก อาจจะทำให้ปะการังเราเนี่ยมีปัญหาด้วยใช่ไหมครับ?
ถูกต้องครับ
อืม
ก็คือมีถึงขนาดที่มันตายได้
โอเค คำถามต่อไปนะครับผม แล้วการป้องกันไม่ให้ Aiptasia เข้าตู้ครับ ต้องทำยังไงบ้างนะครับ?
โอ้ หลักๆเลยคือก็ต้องหนึ่งก็คือต้องมองต้องเช็คครับอย่างสมมติว่าเราได้ flag มา เราก็ต้องมานั่งเช็คก่อนว่าไอ้อันเนี้ย มันดีไหม มัน
ครับ
มีติดมาหรือเปล่า
อืม
แล้วก็จะมีน้ำยา dip ก็คือส่วนใหญ่เขาก็ต้อง dip ก่อนเนาะ dip ก่อนลงตู้ แล้วก็คอยเช็คว่ามีตัวเล็กตัวน้อยไหม
ครับ
อืม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะแล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือลองเลือกร้านที่เขา รับประกันว่าไม่มีดีกว่า เพราะบางทีอย่างพบร้านผมเองอ่ะเราก็จะคลีนระดับหนึ่งนะเพื่อให้มันแบบ
อืม
ไม่มีมากที่สุดครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าถ้าไปแบบ ติดไปกับลูกค้าเองเนี่ย
อืม
ก็แย่เนาะ อืมก็จะพยายามให้มันไม่มี
อืม ก็คือ เรียกว่า เราก็คลีน จำเป็นต้องคลีนให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยผมดู
ถูกต้อง
จากการสัมภาษณ์มาเบื้องต้นเนี่ย ก็คือเป็น <chuckles> เรียกว่าเป็นตัวอันตรายเลยในตู้เรา
ใช่ๆๆ
อืมโอเค ต่อไปนะครับผมคำถามที่5นะครับ ถ้าพูดถึงว่า Aiptasia เนี่ย ตรงนี้มีประโยชน์ไหมครับในตู้เราถ้าเอาแบบประโยชน์ของเขาเลยอะ
ครับ ประโยชน์ของเขาที่ผมเจอที่ดีที่สุดอะนะก็คือ
ครับ
เป็นอาหารให้ผีเสื้อ
อ๋อพวก Long Nose พวกกระจิบพวกนี้
ใช่ ถูกมีแค่นั้นเลยอืมก็คือเป็นอาหารแบบ
อืม
ให้ปลาที่มันกินอะ
อืม คือแค่นี้เลย
สำหรับผมมีแค่นั้นใช่สำหรับผมมีแค่นั้นเลย
อืม ก็ถ้าเผื่อว่า Aiptasia ขึ้นจริงๆก็สามารถปล่อยปลาผีเสื้อไปกินได้เลย อันนี้ก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย
ใช่ๆๆใช่
อืมโอเค เดี๋ยวเรามาคำถามสุดท้ายแล้วนะครับผม ตรงนี้มีคำแนะนำไหมครับสำหรับคนที่พบเจอกับ Aiptasia ในตู้ครั้งแรกนะครับ
คือถ้าเราเจอครั้งแรกครับก็พยายามอย่าไป ก็ต้องดูก่อนดูว่ามันติดไปกับอะไร
อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่ามันติดมากระถางแปลกเงี้ยพวกเนี้ยมันก็จะขจัดง่ายเนาะ แต่ถ้ามาจากหิน อันเนี้ยก็จะกำจัดยากเราก็ค่อยหาวิธีการกำจัดอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็สำหรับผมนะก็พยายาม อย่าไปฉีกมันในน้ำหรือว่า ไปเอาแบบ forceps เล็กๆเนี่ย แล้วก็ไปคีบมันแล้วเนื้อเยื่อมันยังอยู่แบบเนี้ยผมว่ามันไม่ดีเพราะว่าผมเคยก็คือเราช่วงแรกที่เราทำไม่เป็นอะครับ
ครับ อืม
ก็คือบิด ก็คือเหมือนเราฆ่ามันน่ะ แล้วเราก็ยังอยู่ในน้ำอยู่
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ตายนะ มันก็มีลูกมีหลานออกมา
อ๋อ
อา
เหมือนว่าเป็นการแพร่กระจายเลย
ใช่ๆประมาณนั้น
เออ ก็ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอสรุปคร่าวๆนะครับสำหรับ เจ้า Aiptasia ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับก็หลักๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นอันตรายกับตู้ปลาอย่างร้ายแรงเลยนะครับเพราะว่าด้วยหนวดเขาเนี่ยมีพิษแรงมากแย่งอาหารปะการังกินด้วย
ได้ครับ ใช่ครับ
อาจจะเกิดเรียกว่าสาเหตุทำให้ปะการังเราตายด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ในส่วนของการดูแลเบื้องต้นนะครับถ้าเป็นเรื่องของธรรมชาติเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีพวกปลาพวกกุ้งหลายๆสายพันธุ์นะครับที่จะกินเขาเป็นอาหารอย่างพวกกุ้ง Peppermint กุ้งมดแดงปลากระจิบนะครับผีเสื้อ Long Nose นี่ก็ทานเขาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมส่วนในการป้องกันหรือว่าการดูแลเบื้องต้นเนี่ยก็คือดูก่อนว่าเขามาจากจุดอะไรบ้างมาจากอะไรบ้างเนาะอย่างเช่นมาจากก้อนหินใช่ไหมครับก้อนหินมาจากแฟลกพวกนี้เราต้องเช็กว่าตรงเนี้ยสาเหตุมันมาจากตรงไหนกันแน่
ใช่ครับ ใช่ ใช่เพราะว่าอย่างแบบมาจากแฟลตมันก็จะง่ายหน่อย
อืมประมาณนี้นะครับในขั้นตอนการแก้ก็จริงๆก็ตรงนี้ก็ต้องอาจจะต้องมีความเชี่ยวชาญนิดหนึ่งถ้าเราจะลงมือเรียกว่าลงมือแก้ไขเองใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อืมก็จะมีการใช้ยาต่างๆเนาะตรงนี้
ใช่ก็จะมีทางที่ใช้ง่ายกับใช้ไม่ง่าย
อืมยังไงถ้าเผื่อว่ามือใหม่ถ้าเจอจริงๆนะครับสามารถทักมาปรึกษาใน
อืม
LINE จะเป็น LINE ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางเฟซบุ๊กของทางร้านก็ได้เดี๋ยวจะมีแอดมินนะครับคอยแนะนำดูแลตลอดเวลาเลยนะครับ
ถูกต้องครับ ใช่ๆ
โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลในส่วนนี้นะครับสำหรับการป้องกันและการจัดการอิปตาเซียนะครับ
ครับผมยินดีมากๆเลย
ครับ อิปตาเซียจึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจในแง่ของการปรับตัวและความอดทน แต่ก็เป็นความท้าทายสำหรับนักเลี้ยง Reef Tank การรู้จักและเข้าใจธรรมชาติของมันจะช่วยให้เราจัดการได้อย่างถูกวิธี สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้เรื่องราวสัตว์ทะเลแปลกๆและน่าสนใจเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับว่าอยากให้เราทำเรื่องอะไรบ้าง และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Phitsanulok Reef ด้วยนะครับ ในโลกใต้ทะเลไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่เป็นแค่ศัตรูหรือแค่มิตร อิปตาเซียสอนเราว่าการอยู่ร่วมกันต้องอาศัยความเข้าใจและการจัดการที่เหมาะสม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ